วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่ยุคแคมเบรียน 500 ล้านปี กับสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของจังหวัดสตูล
สะพานข้ามกาลเวลา อาศัยอยู่บริเวณเขาโต๊ะหงาย เป็นที่ตั้งที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา แหล่งนี้มีลักษณะเป็นผาชันติดทะเล หากเดินเท้าจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา เลียบไปตามชายฝั่งของทะเล จะผ่านเขตรอยต่อระหว่างหินปูนสีเทากับหินทรายสีแดง จากการเปรียบเทียบลำดับชั้นหินแล้วนั้นกล่าวได้ว่า หินปูนสีเทานั้นเป็นหินปูนกลุ่มหินทุ่งสูงยุคออร์โดวิเชียน ส่วนหินทรายสีแดงนั้นเป็นหินทรายกลุ่มหินตะรุเตายุคแคมเบรียน โดยระนาบสัมผัสระหว่างกลุ่มหินทั้งสองนั้น เป็นระนาบรอยเลื่อนที่มีการวางตัวเอียงเทด้วยมุมเอียง 22 องศา และค่อยๆเพิ่มการเอียงเทไปมากขึ้น ทำให้อยู่ในแนวตั้งฉากที่บริเวณด้านใต้ของระนาบรอยเลื่อนนั้น และหากนักท่องเที่ยวเดินบนสะพานจากด้านหินปูนสีเทา ข้ามระนาบรอยเลื่อนไปยังด้านหินทรายสีแดง ถือได้ว่ากำลังมีอายุมากขึ้นจากยุคออร์โดวิเชียน ไปเป็นยุคแคมเบรียน โดยผ่านระนาบรอยเลื่อนที่ถือว่าเป็นสะพานข้ามกาลเวลา